รางวัลประจำหลักร้อยนะคะ
ยังไม่ถูกอีกไง
นางจลาจันทร์เปาอินค่ะผู้จัดการแผนก
รอรางวัลที่หนึ่งดิ
ที เอ็น เอ็น Digital Media สถานีข่าวโทรทัศน์ ทีเอ็น
วัดซื้อหวยนี่
เอ็นช่อง สิบหก ค่ะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
ซื้อยาทานี่
เหลืออีกกี่รางวัลนะเหลืออีกรางวัลเดียว
อืม เดี๋ยววันที่หนึ่ง
เหรอไอ้เจ็ดแปดนี่ไม่ถูก
ทำไม
ไอ้เจ็ดแปดแปดเจ็ดจะถูกไหม
ไม่ถูกก็ซื้องวดหลายงวดงวดที่แล้วก็ซื้อเจ็ดแปด แล้วงวดนี้ไม่ได้ซื้องวดนี้มาซื้อเจ็ดสอง
เป็นลูกบอลประจำ หลักร้อยนะคะท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบลูกบอลแล้วนะคะได้หมายเลขห้าค่ะ
อ๋อ ก็เจ็ดเหมือนกันเนี่ยไม่เปลี่ยนสองเป็นแปดนะ
อืม
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ
มัน มันโชคของปู่ยังไม่มี
เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะ
มันก็ยังไม่ถูกลูก
นายปรนชสุวรรณมาลา
อย่าไปว่าอะไรเลย
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เวลาเราซื้อมันไม่ออก
แล้วสามตัวถูกปะล่ะ
ไม่ถูกอะ ถูกยาก ไม่มีโชคจริงนะถูกยาก
อ่าก็รอดิรอรางวัลที่หนึ่งอีก
เป็นลูกบอลประจำหลักสิบ
อืม
เหลืออีกรางวัลหนึ่ง
นะคะ และกรรมการท่านสุดท้ายนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขหนึ่งค่ะกรรมการออกรางวัล
เดี๋ยวเผื่อจะถูกมั่งวันที่หนึ่งอาจจะถูกหกตัวเลยก็ได้
โอ้โห
ประจำหลักแสน
ถูกหกตัวเลย
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
<laughs>
พันตำรวจเอกมงคลเกตพันธ์ค่ะ
ว่าไม่ได้
จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวออกแล้ว
จกสอ่ะ เที่ยวก็ไม่ซื้อ
จะออกแล้วนะ
ได้ลูกบอลประจำหลักแสนนะคะ
อืม ออกแล้วล่ะ
และเมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัล
โตไหมล่ะ เธอกี่บาทอ่ะ เก้าเก้าเลยไหมล่ะ